สามสิ่งที่ควรลงทุนตลอดชีวิต ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน ไม่ได้พูดถึงเรื่องบ้าน ไม่ได้พูดถึงทองคำไม่ได้พูดถึงตลาดหุ้นนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราควรจะต้องลงทุนและลงทุนไปตลอดชีวิต ข้อที่หนึ่งคือความสุขในใจนะครับ หลายคนบอกว่าเดี๋ยวทำงานหนักก่อน เก็บเงินก่อน ช่วงนี้เครียดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้เงินตอนเกษียณก็ได้ หรือใช้เงินตอนรวยแล้วก็ได้ ผมอยากจะบอกว่าเรารู้วันเกิดนะครับ แต่เราไม่รู้วันตาย ไม่รู้หรอกว่าจริงๆวันพรุ่งนี้มีจริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องพยายามมีความสุขตั้งแต่วันนี้ครับ ถ้าเรามีความสุขตั้งแต่วันนี้เราจะดึงดูดความสุขและความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นอย่าพยายามเอาความสุขไป แลกกับอะไรบางอย่างมา ผมแนะนำว่าให้ได้ทั้งความสุขและได้ทั้งธุรกิจ ได้ทั้งความสุข ได้ทั้งครอบครัว ได้ทั้งความสุขไปพร้อมกับได้การทำงานที่เรารักไปในตัวด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องได้อย่างเสียอย่าง จงได้ทั้งความสุขและความสำเร็จไปพร้อมกัน ข้อที่สองนะครับ คือกตัญญูต่อสิ่งที่เรามีอยู่ หลายคนมีแฟนที่น่ารัก มีลูกที่น่ารัก แต่เราพยายามจะทำร้ายความสัมพันธ์บางอย่างไป ด้วยเหตุผลเพราะว่าเนี่ยต้องทำแบบนี้ต้องพูดแรงๆ เพื่อทำให้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น แต่อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราพูดแรงๆไป ด้วยคำที่ไม่ค่อยสุภาพหรือสุภาพก็ตามนะครับ มันอาจจะทำให้เราเจ็บปวด และทำให้คนฟังเจ็บปวดด้วย แล้วบางครั้งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างที่ตกอยู่ในจิตใจเขา แล้วไม่สามารถลบล้างได้ก็ได้นะครับ ข้อที่สามนะที่เราต้องลงทุนคือสุขภาพ สุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่ผมอยากจะบอกว่ามันไม่คุ้มค่ายกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายติดต่อกันสักระยะหนึ่ง ปรากฏว่าความดันเราเพิ่มขึ้น ถ้าเราต้องไปกินยาเอกชนดีๆสักเม็ดหนึ่งอาจจะเม็ดละสิบบาท กินสามร้อยหกสิบห้าวันก็ สามพันหกร้อย แล้ว สิบปีก็ สามหมื่นหกพัน บางคนบอกว่าค่ายามันไม่แพงแต่อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราเป็นความดันสูงแล้วเราปล่อยไป มันจะไปส่งผลต่อหลอดเลือดสมอง ส่งผลต่อหลอดเลือดที่ไต ส่งผลต่อหลอดเลือดหัวใจ แล้วผลสุดท้าย ต่อให้เรามีเงินจ่ายค่ายา ความสุขของเราและสุขภาพเราในอนาคตมันจะค่อยๆลดลงลดลง วันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นคนที่หัวใจไม่แข็งแรง หลอดเลือดสมองตีบแตกตัน หรือไตวายต้องฟอกไตไปแล้ว แต่ผลสุดท้ายพอสุขภาพเราเสียไป ต่อให้เรามีเงินเป็นพันล้าน เราก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพกลับมาได้นะครับ ดังนั้นการลงทุนนะครับที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ คือการลงทุน สาม เรื่องนี้ครับ อย่าลืมกลับไปฟังซ้ำนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับตัวเราและคนรอบข้างสามารถแชร์ได้ครับ รักและให้กำลังใจนะครับ จากหมอทีมครับ สวัสดีครับ